BMW Z โฟร์ S-DRIVE สามสิบ ไอ
Yeah. Azcoriginal Edition. Yeah. Yeah. Boom. Three. Pull up clean, yeah, the city in awe. Riding in the beast, that B M W Z four. Custom
ลูกค้าเลือก เป็น Z Forged Wheel ที่บอกเลยว่าปีนี้ล้อแบรนด์นี้มาแรงมากๆ
Pull up clean, yeah, the city in awe. Riding in the beast, that B M W Z four.
บอกเลยว่าแรงม้าขนาดนี้กระชับขับแล้วแรงขึ้นแน่นอน
Round now we breaking all laws. Step in the shop, ass C O reaching the vibe. Turn the stock to a monster, let's take a ride. New rims, spinning tires, gripping the street. Style so deadly, every turn's elite. Oh, brake kit glowing, calipers in red. Stop on a dime, lead the rivals in dread. Suspension drop low, staying so mean.
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
นี่เลยน้ำมันเครื่องทาคุมิ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และมีส่วนผสมของไทเทเนียม ไปลองกันซะ บอกเลยครับ ลื่นฮิเจีย สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมครับน้าแจ่ม AZC Original ครับ เราจะพาท่านมาพบกับ BMW Z โฟร์ S-DRIVE สามสิบ ไอ คันนี้งบการแต่ง แปดแสน แต่บอกเลยนะครับว่า แปดแสน ที่ AZC มีที่เดียวที่แต่งครบขนาดนี้ แต่งของเต็มๆแบบนี้ ถ้าคุณไปที่อื่นลูกค้าบอกเช็คมาแล้ว อย่างน้อยๆต้องมีล้านห้า เดี๋ยวมาดูครับว่าที่นี่ แปดแสน หล่อแค่ไหน แรงแค่ไหน และครบจบจริงหรือเปล่า ไปชมความสวยของ Z โฟร์ คันนี้ครับ
Yeah. Azcoriginal Edition. Yeah. Yeah. Boom. Three. Pull up clean, yeah, the city in awe. Riding in the beast, that B M W Z four. Custom by Z, got the world on pause. Get it all around, now we breaking all laws.
เดี๋ยวมาดูครับ อันดับแรกมีอะไรบ้างชุดแต่งรอบคัน หาไม่ได้ลูกค้าบอกหาชุดแต่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ คันนี้จัด custom make ชุดแต่งรอบคัน by AZC Original และที่สำคัญเป็นงานคาร์บอนแบบ forged carbon ลิ้นหน้าบันไดข้าง diffuser หลัง ทั้งหมดคืองานสร้างครับ คันเดียวในโลก เขาเรียกว่าออกแบบให้ลูกค้าคนนี้ท่านนี้โดยเฉพาะไล่กันต่อมาตรงนี้ครับล้อ forged แท้ หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก ที่บอกเลยว่าความละเมียดความสวย ต้องเล่าแบบนี้ครับกับล้อคันนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าเก่าของ AZC ทำรถกับเรามาแล้ว สาม คันนะครับวันนี้เปลี่ยนมาเป็นสาย Bimmer ลูกค้าบอกปกติเนี่ยก็เห็นเขาแต่งกันนะครับ โดยทั่วไปที่เห็นกันเยอะๆก็ซีรีส์สาม จี ยี่สิบ สามสามศูนย์ เอ็ม สามสี่ศูนย์ อะไรนี้แต่งกันเยอะมากแต่ Z โฟร์ ลูกค้าบอกเฮ้ยเห็นนะแจ่มทำ Z โฟร์ ไปก็หลายคันเพราะนั้นออก Z โฟร์ มาบอกขอลองไว้ใจ AZC อีกหนึ่งคัน นี่ลูกค้าเลือกเป็น Z Force Wheel ที่บอกเลยว่าปีนี้ล้อแบรนด์นี้มาแรงมากๆนะครับ ผลิตจากกรรมวิธี Forging นะครับ เกรด หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก ที่เรียกว่าเป็นเกรดที่เหมาะสมที่สุดในการทำล้อนะครับ สวยเบาละเอียดละเมียดแข็งแรงเหนียว มาดูฮะ ดูลายล้อ นี่ผมให้ดูความละเอียดสวยขนาดนี้ ลูกค้าบอกจริงๆอ่ะลูกค้ามีเลือกมาหลายลาย ดูไปดูมาเหลือบไปเห็นเจ้าคัน Porsche ของผม บอกเฮ้ยล้อน้าสวยนะครับ ลูกค้าบอกงั้นผมไม่คิดแล้ว เอาลายนี้เลยน้าใส่สวยรถผมใส่ก็ต้องสวย จัดเป็นตัวนี้นะครับ Z Force แซด เอฟ ศูนย์ สาม สอง หล่อมากๆ นี่ดูฮะ รับไปเราเห็นโหลด fitment สวยๆ แบบนี้นะครับ สตัด เค ดับเบิลยู นะครับ ลูกค้าบอกจิ้มมาแล้ว เลือกมาแล้ว ตอนแรกบอกเอ๊ะจะเอา H ไดดีไหม ลูกค้าบอกงบมันเหลือนะ ผมมีงบให้น้าล้านหนึ่งอะจัดให้ผมหน่อย ลูกค้าพูดมาแบบนี้เราก็ต้องจัดเลยครับ เค ดับเบิลยู ตรงรุ่น แต่บอกเลยนะ ใส่เข้าไปเนี่ย โอ้โห เซ็ตยากเหมือนกันนะ ตอนใส่ จี ยี่สิบ ทำไมเซ็ตไม่ยาก พอมาอยู่ใน body แซด โฟร์ เซ็ตยากพอสมควรนะบอกเลยนะครับ สวยแล้วนะ ชุดแต่งไปแล้ว ล้อไปแล้ว ช่วงล่างไปแล้ว ตามมาครับ เบรก เบรกเดิมลูกค้าคิดอยู่ เอ๊ะ จะเอาเป็นตัว M Performance ดีไหม คนก็ใส่กันเยอะ เอางี้ลูกค้าบอกผมเห็นงานนะตัวหนึ่ง Membo จี ที เอส Monoblock จัดให้หน่อย ผมอยากได้สีแบบแปลกๆนะ custom ให้ได้ไหม ไม่ใช่ปัญหา คันนี้จัดเบรก Membo Monoblock สี custom ตรงรุ่น นี่จานหน้า high carbon เต็มๆแบบนี้นะครับ ขนาด สี่ร้อยมิลลิเมตรด้านหลัง โอ้โห นี่เป็นไง เป็น จี ที โฟร์ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าครบนะฮะ วนมาด้านหลังนิดนึง อะไรเอ่ย ท่อ AZC คันนี้เป็นท่อ custom นะครับ ขึ้นสด ใครที่ใช้ แซด โฟร์ นะ ผมต้องบอกเลยนะว่าท่อ AZC เรา custom ไปค่อนข้างเยอะนะครับที่ผ่านมา แต่อย่างที่บอกนะครับว่าด้วยปริมาณรถที่เนี่ย คนที่รู้จัก AZC มักจะคิดว่าเราทำแต่ Honda อย่าลืมนะครับว่ารถยุโรปท่อที่เป็นงาน custom นะครับ โดยที่ไม่ต้องสั่งของนอกเข้ามาเนี่ย ผมมีออกทุกวันนะ ยิ่ง แซด โฟร์ เนี่ย โอ้โห ออกกันไปเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็น แต่มาฟังเสียงท่อคันนี้สักนิดก่อนที่จะไปดูส่วนอื่นครับ ลองฟังเสียงท่อดูครับ อ่ะเป็นไง เดี๋ยวพาไปลอง ยังไม่หมด คันนี้ใส่ท่อแล้วตามด้วยอะไรล่ะ เสียงนุ่มๆ แน่นๆ แบบนี้ต่อด้วยการจูนครับ คันนี้เป็น แซด โฟร์ ตัวใหม่นะครับ กล่องเนี่ยเราจะต้องปลดล็อกนะครับ ก็คือส่งกล่องไปให้ทางฟินแลนด์เนี่ยปลดใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ ปลดกล่องเสร็จกลับมาเราจะไม่ใช้ไฟล์สำเร็จรูปของเมืองนอกนะครับ คันนี้ปลดเสร็จ ขึ้นไฟล์สด เขียนสดให้เหมาะสมกับอากาศและน้ำมันบ้านเรา ไปดูที่แรงม้าครับ เพิ่มขึ้นแค่ stage หนึ่งนะครับ และที่สำคัญน้ำมันเป็นน้ำมัน เก้าสิบห้า ปั๊มทั่วไป ไม่ใช่เป็นน้ำมัน E สูงสูงบอกเลยว่าแรงม้าขนาดนี้กระชับขับแล้วแรงขึ้นแน่นอนที่สำคัญครับ ใครที่ใช้ body นี้จะรู้นะว่าแบบมันต้องแบกน้ำหนักของหลังคา เวลาขับจะรู้สึกว่าหนักๆหน่วงๆแต่ผมบอกเลยว่าหลังจากที่จูนไปแล้วเนี่ยโอ้โหคันเร่งเบาเท้าขับลื่นมากเดี๋ยวผมไปลองไม่ต้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไปลองให้ดูแล้วมาดูยังไม่หมดคันนี้บอกแล้วงบขนาดนี้เหลือได้ไง เห็นใสๆแบบนี้ครับที่เราเห็นขาดไปไม่ได้กับงาน car detailing คันนี้ครับ wrap ใสกันรอยรอบคันจาก J Car Wrap นะครับ แล้วแบรนด์ที่ใช้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่กำลังจะมาแรงและผมเชื่อว่ามาแรงแน่ๆกับแบรนด์นี้นะครับ นี่ฮะความหนาระดับ สองร้อยยี่สิบ ไมครอน เราใช้เวลาทำเนี่ยต้องบอกนะ wrap ใสใครที่เข้ามาที่นี่นะครับ ต้องบอกกันว่างานรถยุโรปโดยเฉพาะสาย บี เอ็ม เนี่ยโหเรียกว่าลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้โปรโมทเยอะนะครับ ยิ่งเป็นสาย Bimmer เนี่ยเรามีให้เลือกนะ เริ่มต้นแบบ safe safe cost เลย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ใครบอกอยากได้ตัวแบบ top top แบบนี้ยิ่งรถสีขาวเนี่ยต้องระวังนะครับ rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไม่แพงผมบอกเลยว่าไม่แพงออกมาสวยๆ เนียบๆ แบบนี้นะฮะอ่ะถึงตรงนี้แล้วอยากจะไปลองแล้วใช่ไหมได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปลองขับ feeling ในการ set strut เค ดับเบิลยู กับความแรงและซุ้มเสียง เดี๋ยวไปลองขับดูครับเมื่อตอนกลางวันผมไปลองมาแล้วไปไปชมสักนิดนึงเป็นน้ำจิ้มเชิญครับ เอาละพูดยังไงไม่สู้ลองของจริงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คันนี้เป็นตัว Z โฟร์ นะครับ S-DRIVE สามสิบ ไอ รุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้า Z โฟร์ Roadster เนี่ยเขาจะมีก็คือตัว S-DRIVE สามสิบ ไอ แล้วก็ตัว เอ็ม สี่สิบ ไอ นะครับ ซึ่งถ้าเอาตัวแรงจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัว เอ็ม สี่สิบ อย่างตัว เอ็ม สี่สิบ แรงม้าเขาจะให้มาถึง สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะถ้าจำไม่ผิดศูนย์ร้อยนี่ก็จะเร็วหน่อยนะครับก็เป็นเครื่องตัวที่ฮอตฮิตกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ในวัยรุ่นชอบกันเยอะ ทีนี้เนี่ยพอมาเป็นเจ้าตัว Z โฟร์ เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับส่วนใหญ่รถที่ออกมาจะเป็นตัวเจ้า S-DRIVE ซะเยอะนะครับเหมือนกับว่าคนขับตัว Z โฟร์ เนี่ยจะไม่ได้แบบคลั่งแรงม้าสักเท่าไหร่ครับรถเนี่ยให้แรงม้ามา standard นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับแรงบิดนี้ใช้ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับศูนย์ร้อยเนี่ยเขาเคลมไว้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดสี่ วิ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ว่าเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ใส่ท่อ AZC Muffler นะครับจริงๆเราทำแค่ครึ่งท่อนนะลูกค้าแบบไม่ได้ต้องการเสียงที่แบบหนวกหูมากต้องการนุ่มๆดูผู้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับอย่างคันนี้เลือกเป็น เค ดับเบิลยู นะครับถามว่าตอนนี้ขับมาสักระยะรู้สึกยังไงถ้าถามผมผมว่า firm ขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เตี้ยเราปรับลงมาแบบเตี้ยเลยกำลังไล่ setting อยู่แต่บอกว่าดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมแน่นอนตอนนี้ เดี๋ยวเรามาฟังซุ้มเสียงหน่อยของท่อ AZC สักหนึ่งปรื๊ด อืม อัตราเร่งความไวนะครับ ของเดิมมันดูหนักๆหน่อย
To a monster, let's take a ride. New rims, spinning tires, gripping the street. Style so deadly, every turn's elite. Oh, brake kit glowing, calipers in red. Stop on a dime, lead the rivals in dread. Suspension drop low, staying so mean. Cruising midnight, shining chrome so clean. Pull up clean, yeah, the city in awe. Riding in the beast, that B M W Z four. Custom by A Z, got the world on pause. Get it all around, now we breaking all laws. Pull up clean, yeah, the city in awe.
เป็นไงครับ เรียบร้อยฝากนิดนึงสำหรับสาย Bimmer นะครับ บี เอ็ม ตัวอื่นบอกเลยว่างานเราทำอยู่แล้วทุกวันนะครับช่วงนี้ปีนี้งาน บี เอ็ม ดับเบิลยู เราค่อนข้างที่จะเริ่มหนาแน่นแล้วยังไงฝากรุ่นนี้ที่หาของแต่งค่อนข้างยากไม่ใช่ปัญหานะครับใครที่ใช้ Z โฟร์ มา AZC มีทุกสิ่งไม่ต้องไปเลือกหลายอู่ข้อดีของการมาที่ AZC Original นะครับดอนเมืองสงประภาเนี่ยข้อดีคือหนึ่งคุณจะทำในเรื่องของ Car Detailing ที่นี่รับจบหมดรถไปเฉี่ยวไปชนซ่อมสีตัวถัง ที่นี่รับจบนะครับงานล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อ casing ล้อ flow forming หรือจะเป็นล้อ forged ที่นี่มีทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานติดฟิล์มถ้าเป็น บี เอ็ม นะติดฟิล์ม ติดฟิล์มกรองแสง แรปใสกันรอยนะครับงาน body รถเฉี่ยวชนหรือแม้กระทั่งงานเปลี่ยนสีตัวถังที่เป็นสีจริงหรือกระทั่งงานแรปเปลี่ยนสีนะครับที่นี่มีครบนะครับมีครบนะฮะสตาร์ทปรับเกลียวอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างหลาย weight แล้วก็เป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการ set strut ลูกน้องผมทุกท่านรู้มือกันอยู่แล้วขอแค่ให้ลูกค้าบอกว่าชอบ feel ไหนงบประมาณจ่ายมาคุ้มค่าแน่นอนนะครับงานเบรกนะครับระบบท่อไอเสียความแรงแล้วก็รวมไปถึงงาน service ที่นี่ก็รับทำนะครับยิ่งในส่วนเรื่องของงานระบบท่อไอเสียโอ้โหต้องบอกเลยว่างาน custom เอ่ยงานที่เป็นงานตรงรุ่น bolt-in เอ่ยออกทุกวันงานจูนไม่ต้องพูดเยอะมีทุก step นะครับยิ่ง Z โฟร์ เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำไปค่อนข้างหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น step เล็ก step ใหญ่ที่เดียวมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นข้อดีคือคุณไม่ต้องวิ่งลอกหลายที่ไม่ต้องไปเผื่อลุ้นว่าร้านนี้จะดีไหมร้านนั้นจะดีไหมถูกใจคุณไหมเข้ามาที่นี่เราดูแลให้คุณได้ทุกอย่างขอเพียงแค่บอกมาจอดรถที่เดียวดูแลคุณทั้งหมดมีปัญหาเรารับจบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียคุณมาที่เดียวคุณให้คนเดียวดูแลให้ร้านเดียวดูแลบอกเลยว่ามันง่ายครับเวลา service นะครับอันนี้ฝากนิดนึงสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะชอบแวะร้านนู้นใส่ล้อ แวะร้านนี้แรปแวะร้านนั้นใส่ท่อไปแวะตรงนู้นหน่อยจูนที่เนี่ยบอกเลยว่ารวมยอดฝีมือถ้าคุณรู้ว่าที่เนี่ยใครเป็นคนจูนใครเป็นคนขึ้นท่อแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ย AZC แม่งใช้แต่ยอดฝีมือในการทำรถให้ท่านนะครับไงฝากหน่อยนะครับกับผมน้าแจ่ม AZC Original นะครับสงประภาดอนเมืองบางคนดูแล้วแบบเอ๊ะติดต่อยังไงถามยังไงติดต่อยากไม่เป็นไรครับพิมพ์ทิ้งไว้ผมมีช่องทางการติดต่อไว้ให้ช่วงท้ายคลิปทักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไลน์ หรือแม้กระทั่งเบอร์ติดต่อนะครับเข้ามาได้เลยเราอาจจะตอบช้าแต่บอกเลยว่าทุกคำตอบผมเป็นคนดูแลนะครับฝากด้วยครับกับ AZC Original ปีนี้สาย Bimmer ผมลุยเต็มที่และที่เดียวจบครบวงจรครับไปก่อนสวัสดี
รีโหลดเงาน้ำแตกเพียงแค่ฉีดและเช็ด สนใจทักไลน์ แอด เอ แซด ซี ฟอร์ ยู นะคะ
In the beat that B M W Z four. Custom by A Z, got the world all paused. Hit it all around, now we breaking all laws.